เคค่ะ วันนี้จะเล่นเกม FishingFoodie นะคะ จากค่าย Playstar เนาะเอามา สามร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ก็ตีไปว่าเราเอา สี่ร้อย แล้วกัน ญาตเล่น หน้าไปเลยนะเดี๋ยวพอเที่ยว เราก็เน้นยิงอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะ เผื่อเข้าอะไรดีก็ไม่ต้องอยู่นานถูกไหมล่ะ แต่ทำไมมันดูไม่เข้าเลยวะ ตายแล้ว อ้าว โอเค ไปได้ทางนู้นมา อ่ะ เท่ากับตอนนี้เราได้สามร้อยนะ มันไปตรงนู้นไม่ถึงไง ก็ยิงเก็บยิงตัวเล็กๆไม่รู้จะได้ดีหรือเปล่า อ่า เขาฉีดเขาฉีด กระเด้งกระดอนไปโดนไม่รู้จะเข้าไหม นั่นคือเราได้เหรอ ห้าร้อยนะคะ โอเค โอเค ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย เรามาเท่าไหร่ ตีไปสี่ร้อย สี่ร้อยก็ได้เจ็ดร้อยแล้วนะตอนนี้น่ารักล่ะ เก็บเก็บ เอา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  สมชัยเรา มันกระดูกกระตุกกระตุกไงเมื่อกี้ เออ มาอีก ยิงกับเขาด้วย อาจจะได้ เฮ้ย น้องเสือ น้องเสือเมื่อกี้เราไปพันสองนะ เล็งน้องเสือไม่โดนเลย นะ ไม่มีอะไรเข้าทั้งนั้นละตอนเนี้ย ไม่เข้าอะไรให้สักอย่าง ให้ตายเถอะโรบิน มันก็ดูมาดีๆแท้ๆ เออ เกินเกิน ยี่สิบเกินไป เผื่อไง เผื่อโบบะเข้าอะไรดีๆ เราก็จะได้แบบ ถ้าทางจะไม่เข้าอ่ะ เอ้ย เขายิงจนเข้าเลย ตอนนี้อะไรก็ไม่เข้าเลยตั้งแต่ดันขึ้นมาเนี่ย เข้าหน่อยเว้ย เออ ให้มันเข้าบ้าง ให้เห็นเดือนเห็นตะวันหน่อย เข้าหน่อย เข้าหน่อย สปินไม่เข้าหน่อยเหรอ ยิงโดนอะไรวะน่ะ มันไม่โดนสปินไง เข้าหน่อยเฮ้ย ไม่เข้าเลยแม่เอ้ย สงสัยจะไม่รอดว่ะ อุตส่าห์มาดีๆตอนแรก หลังจากนั้นยิงอะไรแทบไม่เข้าเลย กลับขึ้นไปพันสองได้ไหมอะ ยากเลยทีนี้ ยิงไปไม่ถึงไหนด้วย ก็พยายามยิงตัวใหญ่ๆอยู่นะ แต่แบบมันไม่เข้าให้วะ ไม่เก็บแต่ตัวเล็กๆหรือ เราได้ใช่ไหม เอ้ยได้หมดเลยโอ้โหยังกลับขึ้นมาหลักพันได้นะคะโอ้โห รอดไป ปล่อยพาเลทไปนะคะเราจะไม่ยุ่ง อ่ะมา มีอะไรดีๆให้บ้างไหมอ่า เราจะกลับขึ้นไป ที่ อีกเมาส์นะ ที่พันสองได้ก็ได้นะคะ ฉันยิงโดนบ้างไหมนะปลาหมึกนะ ฉันโดนบัง โดนเขาเรียกอะไร ขัดขวางความเจริญอยู่นะคะ เมื่อกี้พอมันใกล้ถึงใกล้ถึงนะ เออ เข้าสักอันมาตรงนั้นอะ มันจะกลับไปพันสองได้มันก็กลับไปไม่ได้สักที เนี่ยแล้วมันก็ลงหวบเลยเนี่ย แทบจะไม่ได้ยินเสียงเข้าเลยนะ เข้าหน่อยเฮ้ย ไม่ไม่เข้าใจไม่เข้าอะไรให้เลยเออเออมาสองตัวติด ยังไง อืมใช่แล้ว เนี่ยมันก็เข้าให้ดีไปเป็นช่วงๆอ่ะ น้องเสือ น้องเสือ อ่ะมีมาต่อชีวิตนะคะเออโหกลับขึ้นมาได้ทีได้เพิ่มมาอีกร้อยนะ ได้เพิ่มอีกร้อยโหรอดไปนึกว่าจะกลับขึ้นมาไม่ได้แล้ว
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด Turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย